สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับเจ้า Isuzu D-Max Highlander เครื่อง 2.5 ปี 07 นะครับ Isuzu D-Max Highlander เครื่อง 2.5 ปี 07 นะครับผม สวยงามเดิมมากนะครับคันนี้สวยงามเดิมๆนะครับ ได้สภาพดีมากอีกคันหนึ่งนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่ชนไม่คว่ำสีสันสวยงามนะครับ มากับราคาเล้าใจอันสุดๆเลยนะครับ สภาพดีราคาเล้าใจนะจ๊ะ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่คุณภาพดีราคาเล้าใจนะครับ เครื่อง 2.5 ความเร็วปี 07 นะครับผม ABS Airbag นะครับ เป็นตัวยกสูงนะจ๊ะ สวยงามนะครับ สีสันสวยงามรอบคันเดิมๆนะครับผม ใครหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังนะครับผม ใครหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับผม รีบเลยนะจ๊ะ ราคานี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ ราคานี้อยู่ไม่นานนะครับ 200,000 นิดๆนะครับคันนี้ Highlander เครื่อง 2.5 common rail นะจ๊ะ สวยงามนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงคล่องตัวนะจ๊ะ คอนโซลสวยนะครับ คอนโซลสวยสะอาดนะครับ สะอาดออร่านะครับ สะอาดนะครับ เบาะขึ้นทรงนะครับ ซื้อไปนะครับ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยนะครับผม สวยงามสะอาดนะครับ ออร่านะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ใช้งานมาแล้วเยอะหน่อยแต่เครื่องดีมากนะครับ ไมล์เดิมๆไม่กอไมล์นะครับผม อ้าวดูกันชัดๆนะครับ ไมล์เดิมๆไม่กอไมล์นะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ สวยงามเดิมมากนะครับ เครื่อง 2.5 นะครับ ผมไม่ร้อนไม่ดันทางไกลสบายนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับ สีเดิมนะครับผม คานเดิมนะครับ คานเดิมสวยงามนะครับผม นะครับ เพจเดิมนะครับ หมุดเดิมนะครับ สวยงามนะครับผมใครได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ อาร์คเดิมอยู่ครบนะครับผมชัดเจนนะครับ เครื่องดีมากทางไกลสบายนะครับผม เจ้าไฮแลนเดอร์นะครับ เครื่อง 2.5 common rail ปี 07 นะครับผม มากับราคาที่เร้าใจสุดๆ สภาพดีสุดๆนะครับ 228,000 บาทนะครับผม 228,000 บาทนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ